ความดับทุกมีเพราะความดับแห่งนันทิปุญณนะรูปที่เห็นด้วยตาก็ดีเสียงที่ฟังด้วยหูก็ดีกลิ่นที่ดมด้วยจมูกก็ดีรสที่ลิ้มด้วยลิ้นก็ดีโพธพภะที่สัมผัสด้วยผิวกายก็ดีธรรมารมณ์ที่รู้แจ้งด้วยใจก็ดีอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ภิกษุยจมไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรนเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นเมื่อภิกษุไม่เพลิดเพลินไม่พร่ำสรนเสริญไม่เมาหมกซึ่งอารมณ์มีรูปเป็นต้นนั้นอยู่นั่นที่ความเพลิน ย่อมดับไปปุณณนะเรากล่าวว่าความดับไม่มีเหลือของทุกข์มีได้เพราะความดับไม่เหลือของความเพลินดังนี้แหล